ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยหอมผักแพรวขนาดพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาพ้อกับยายหลอนอีกแล้ววันนี้ ยายหลอนได้ไก่บ้าน ต้มเบิดโตพี่น้องมันเป็นยังไงไก่ขึ้นหลายแต่ขึ้นอยากวะพี่น้อง ก็เลยเสียมาสัวเด่นต้มเบิดโตเลยพี่น้องมื้อนี้ ต้มเบิดโตเสียมาสัวกินลองเบิ่ง คือจังไก่คือจังหลายแต่สันดอก คืออยาก ต้มไก่เบิดโตเสียมาสัวเด้พี่น้อง สีกสัวเลยเป็นโตเลย ลองเบิ่ง คือสิอันนั้นแท้วะ อืม ใส่มือนี่เราพี่น้อง เจ้าของเฮ็ดเองกินเองเนาะ คิดว่าล้างสะอาดแล้วมือเจ้าของก็ได้ฮะ เคยอยู่ดอกซ้ำนี้ก็ดี หนึ่งก็เคยหนึ่งในตาพี่น้อง มันโอ้ยโอ้ยฮ้อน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  ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย บายก็สิบ่ได้ เอาตัวหน่อยได้เถอะตัวหน่อยหลายมัน จับกินมันนานอิ่ม คือความคิดเลยน้ำลายสิไหลไหลเจ้าของก็ได้ <laughs> นะ เฮ้ยเปื่อยเปื่อยเปื่อยแต่ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน ตาไปไต หาบานนี่สิเอาเครื่องใส่ได้พี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้องสิอ้าวตัวนี้ตูดตัวนี้ตัวนี้ยับมาสิปรุงพี่น้องบัดนี้ เอาเครื่องมาใส่ พริกใส่ก่อนอย่าเพิ่งใส่เบิดมันสิโพด ยันเผ็ดโพดเดี๋ยวซีมมึงซะก่อน ปลาลงไป ให้พี่น้องเด้อ สัว ใส่แป้งนัวลงไป ใส่ขัวลงไป หอมได้ป่ะนี่ หอมกับพริกป่น หอมสะระแหน่บ่แม่นโอ้ย หอมแกะอันหอมป้อม พริก หั่น แล้วก็ใบบักกูดพี่น้อง โอ้ยหลงความเบาเว้ย หอมบัว หอมใบใบยาวเด้อพี่น้องเด้อหอมใบเป๋เด้อ สีไทย เอาตัวนี้มาใส่อีกก่อนจักหน่อย เฒ่ามาเนี่ยเฒ่าหน้าเฒ่าหลังเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มาบาดนี้ ดื่มผักแพรว ใส่ผักแพรวลงไปเด้อพี่น้องเอ้ย แก่ข้าว เอาอีกเอาอีก ใส่สิละลาย อ่ะพอละซ้ำมันสิหลายโพด ใส่ลงไปแล้วเพียงผักหอมเพิ่นสุยางพี่น้องที่เด็ดหมู่ก็คือผักแพรว กันแก้ข้าวเอาบาดนี้สิเอาน้ำได้ต้องใส่บาดนี้ อืม อ้าวจอดซะก่อน ชิมมาก่อน แซ่บแล้วบ่ฮู้จังใด ฮะบ่ทันนัวเว้ย เอาน้ำปลาดูอีกก่อน โอ้ยหอมผักแพรวขนาดพี่น้อง เอาบาดนี้เรียบร้อยพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยฝีมือยายหลอนพี่น้อง ต้มซั่วไก่บ้านใส่ผักแพรวด้วยพี่น้องเด้อโอ้ยหอมห้วยห้วยได้ไหมเนาะ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆเด้อ
เออ เอาแม่มีเจียวเลยเนี่ย
มามา เอาเบิ่งก่อน หิวหิวเข่าพอดีเลยสวยๆ
<laughs> หิวเข่าคนไป เป็นไงฝีมือเจ้าของ
เอ้ย มาหอมผักแพรวขนาดเถอะ
เอาข้าวเหนียวห่อนๆ
แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ย
สุดยอดคือใบอ่อนบ่
มามามา สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง
อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
นี่แหละอาหารบ้านเฮา สมัย ดำนาเกี่ยวข้าวเนาะแม่เนาะ
อืม
ดำนาเกี่ยวข้าวโอ้ยแซ่บเลยพี่น้องซั่วไก่บ้าน
อืม
อืม หอมพุ่งเลย
สมคิดอยู่ดอกพี่น้อง สมคิดอยากอยู่
แซ่บกว่าต้มแน่นอนเนาะ
เฮ้ย
<laughs> ต้มมาสวงก็แซ่บกว่าเนาะ
ต้มบะโตมาสวนเนาะ
อืม เนาะ อืมตอนมันไงเนาะ แนวนี้แค่นี้มีน้ำสดแม่เนาะ
งานอยู่
ถึกใจยายหลอนเลย
ถ้าว่าเฮ็ดตอนหน่อยแล้วมันยุบนานได้ตัว นานอิ่ม อืม
ได้ ตับนี่ตับใหญ่ สูตรนี้สูตรง่ายๆพี่น้อง จะได้ง่ายเลย แต่ว่าอย่าลืม ผักแพรวเด้อ <laughs> ที่เด็ดมันอยู่ผักแพรวนี่แม่เนาะ อืม แซ่บเลย
นี่จังมันที่เด็ด
อืม
ที่เด็ดอีหลีคือกัดตับเหรอพี่น้อง
<laughs> ใหญ่
กัดตับไปครึ่งนึง อืม
คือตับง่วยวะ อืมผักใหญ่
ตับไก่มันก็บ่คือตับงัวแหล้วเว้ย ตับไก่ก็ยังว่าตับไก่
อืม น้ำนัวน่ะ แซ่บของแท้พี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวยามลงนา ซั่วนี่โอ้ยสุดยอดเลยไก่บ้าน
ก็ยังว่าอันใดอร่อยซอยลงซอยลงยังวะเนี่ยมันแซ่บกว่าหามาใส่แล้วเว้ย
<laughs> ไก่มันหลายหลาย <laughs> เนาะไก่ของหลายพี่น้อง ซั่วเลย ว่ามันแบบเดียวกับกับซอยเนาะ
แบบเดียวกับซอย
อืมปรุงแต่งแบบซอยพี่น้องแบบเดียวกันเลยแต่ว่าแต่ว่าซอยเฮาก็เอามาเอามีดซอยแม่นบ่ อันนี้สีสีเป็นตอนเอา
ต้มเบิดโตแล้วสิเป็นตอน
อืม แต่ว่าซอยนี่ สีอันซอยก่อนต้องต้มเนาะ อืม
แม่น
กิน กินตีนมันนะ
อันนี้ต้มซั่วนี่ เขาเอิ้นต้มซั่ว ต้มเบิดโตซั่ว
อืม แซ่บดีป่ะ
สมไปไรเนาะ
อืม ต้มแต่ว่าเขาปรุงแต่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะปรุงน้ำมันให้มันให้มันแซ่บให้มันนัวแล้ว
นั่นอยู่
พี่น้องลองเพจเบิ่งนะครับเด้อแซ่บอีหลี ติดใจเลย เริ่มแจ่ว
อืม มันใช่บ่
<laughs> อืม แซ่บเริ่มแจ่วพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแจ่วมาเผื่อนำ จำให้เพิ่นก่อนแจ่วแล้ว อืมแซ่บเลยเว้ยฮะ
หอมบักแพรว
อืมหอมน้ำมะพร้าว
ใส่มัน
อืม เริ่มมากินบ่
อืม น้ำนั่งขาด
เออ กินไปกินมาอิ่มเลยวะ
ไอ้บ่ชอบไก่บ้าง
อืม
ไก่ทั้งหมดบ่โตอ่ะ
อืม ไก่เบิดตัวพี่น้อง อืม เนาะหอมอิ่มได้ไหมอิ่มวะ
หาได้ลืมแล้ว
โอ้ย อิ่มเหมือนกันได้คน
คุณพ่อเพิ่นว่าเขาคำใหญ่มันอิ่มได้เนาะ
อืมขอคำย้ำอิ่มไหม อิ่มเลย
เขาจะจูบไหมเนี่ยขอนะ
อืมเนี่ย เอาครับ คลิปนี้ เอาซ้ำเลยครับพี่น้อง อิ่มพี่น้อง ต้มซั่วไก่บ้านใส่ผักแพรวพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อ สูตรเป็น ฝีมือยายหลอน แน่นอนรีบไดิกินโดนนะแม่เนาะ
แม่น
ย่าม ลงไห้ลงหน้าพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินมันแซ่บจะเด้นะครับแบบซอยนั่นล่ะนะครับสูตรนี้เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับเด้อผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งครับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับวันนี้เป็นเอาสูตรบ้านๆมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอาหารบ้านๆเฮานะครับ อ่าไก่เนี่ยมาเฮ็ดหลายอย่างแนวกินได้หลายอย่างนะแม่เนาะเออ
แม่นแม่น
ทั้งต้มทั้งแกงทั้งออมทั้ง
ทั้งปิ้ง
นึ่ง ทั้งปิ้งเอออันนี้ซั่วพร้อมเป็นที่เด็ดเลย
แม่น
อย่าลืมเอามาเฮ็ดกับใส่อย่าลืมใส่ผักแพรวนะครับเนาะเอากะคลิปนี้ผมยังไลฟ์พี่น้องกะถ้ากินบ่สุภาพกะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ